พอโตขึ้นมา ระดับความฟูมฟายของเราก็ไม่ได้เล่นใหญ่เท่าแต่ก่อน แต่ความที่ไม่แสดงออกไปอย่างเล่นใหญ่นี่แหละ ที่มันทำให้ข้างในอึดอัด เพราะทุกวันต้องทำตัวปกติเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เป็นเรื่องยากที่เราจะเทความรู้สึกดี ความเสียใจ ความเศร้าออกไปจากความคิดได้ ทุกครั้งที่ต้องเลิกรา เราอาจไม่ได้รู้สึกเสียดายเขามากไปกว่าเสียดายช่วงเวลาที่เคยใช้ร่วมกัน เราเสียดายบทสนทนาเหล่านั้น เสียดายความทรงจำที่มันมีค่ากับความรู้สึก จนเราไม่อยากเสียอะไรไปอีก นั่นเลยทำให้สุดท้ายเรากลายเป็นคนชอบเก็บ เก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำ บางครั้งก็หยิบหาเอามาเพิ่ม เติมวัตถุดิบใหม่ๆให้ปัจจุบันมันว้าวุ่น คนที่เดินถือความทรงจำอยู่ตลอด ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันก็หนักสมอง หนักหัวใจอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่รู้จักเทความรู้สึกที่ไม่จำเป็นกับชีวิตออกไปบ้าง แล้วเมื่อไหร่ เราจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้สักที โดยเฉพาะเรื่องของความรัก ใครไม่ได้อยู่ในอารมณ์นั้น มักไม่ค่อยมีความรู้สึกร่วม รวมถึงเรื่องราวการเลิกราด้วยเช่นกัน ไม่ค่อยมีใครเข้าใจความรักหรือการเลิกราของคนอื่น จนกระทั่งมันเกิดขึ้นกับตัวเราเอง อาการเจ็บหน้าอก มือสั่น ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ร้องไห้ไม่ออก ความรู้สึกที่เหมือนโดนอะไรเข้ามากรีดข้างในใจ แบบที่แหวกออกมาก็ไม่พบอะไร นอกจากหัวใจที่มันบอบช้ำจากการกระทำของตัวเองและใครอีกคน ถ้ารักครั้งนี้ไม่ใช่รักครั้งแรก มันก็พอจะบอกเป็นไกลๆได้เหมือนกันว่า เรื่องที่กำลังเจออยู่ ก็เป็นความรักอีกครั้งหนึ่ง ที่มันกำลังล่มสลาย แล้วยังไม่ผ่านไป แต่พอผ่านไปได้ มันก็จะกลายเป็นอีกเรื่องที่มองกลับมาแล้ว มันจะไม่มีความรู้สึกเข้ามาปะปนด้วย ประเด็นคือ มันยังไม่ผ่านไปสักทีนี่แหละ โดนเขาเทมาแล้ว แต่เราก็ยังเทความรู้สึกที่เอ่อล้นออกไปไม่ได้ ทุกคืนวันแทบจะจมมหาสมุทรแห่งน้ำตา ถ้าช่วงที่แผลสดก็จะฟูมฟายมากหน่อย พอโตขึ้นมา ระดับความฟูมฟายของเราก็ไม่ได้เล่นใหญ่เท่าแต่ก่อน แต่ความที่ไม่แสดงออกไปอย่างเล่นใหญ่นี่แหละ ที่มันทำให้ข้างในอึดอัด เพราะทุกวันต้องทำตัวปกติเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เป็นเรื่องยากที่เราจะเทความรู้สึกดี ความเสียใจ ความเศร้าออกไปจากความคิดได้ แต่มันมีวิธีไหนบ้างที่จะค่อยๆรินเอาความรู้สึกความทรงจำเหล่านั้นออกมา ไม่ให้มันส่งผลกระทบกับตัวเองในวันถัดไป เป็นเรื่องยากที่เราจะเทมันออกไปจนหมด เพราะบางวันเราก็ตักมันกลับเข้าไปอีก แต่ถ้าการมีชีวิตอยู่คือการเยียวยาให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ถ้าทำได้ดีกว่าเดิมวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นก็น่าจะทำให้เราค่อยๆดีขึ้นในระยะยาว แต่ก่อนที่ชีวิตเราไม่ได้ออนไลน์กันเท่าทุกวันนี้ การเลิกรามันคือการแยกทางกันจริงๆ เราหายจากกันแบบที่ไม่ได้รับรู้เรื่องราวของกันและกันเลย แรกๆมันก็เจ็บเหมือนกันนั่นแหละ แต่การไม่ได้พบไม่ได้รับรู้ไม่ได้เติมอะไรเข้ามาเพิ่ม ทำให้เราไม่ต้องมีวัตถุดิบใหม่เข้าไปสร้างเรื่องราวให้ทุกๆวันต้องไปโฟกัสกับเขาคนเดิม แต่ทุกวันนี้ชีวิตมันง่าย โลกของเราอยู่ในมือเรา หมายถึงแค่โลกที่เขาอยากให้เห็น ซึ่งโลกของเขาที่แท้จริง คือเขาไล่เราออกมานานแล้ว ทุกวันนี้หลังจากที่ความสัมพันธ์ของเราจบลง แต่โลกของกันและกันยังคงออนไลน์ รอคอยให้นิ้วโป้งข้างที่เราถนัดแตะเข้าไปดูอีกครั้ง เราสร้างบัญชีใหม่ แอบเข้าไปดูชีวิตเขา หวังเพื่อจะไปดูว่ายังสุขสบายดีอยู่ไหม เติมความรู้สึกที่ขาดหาย แต่พอเห็นแล้ว กลับรู้สึกว่าเราขาดมากกว่าเดิม เราอัพสตอรี่ ไอ จี ทำเหมือนชีวิตโอเค แต่ในใจลึกๆก็แอบคิดว่า เขาจะเข้ามาส่องด้วยหรือเปล่า บางทีก็ต้องถามตัวเองว่าเราทำแบบนั้นทำไม กดเข้าไปดูแล้วได้อะไร กดเข้าไปแล้วทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจริงๆใช่ไหม มันมีความอยากรู้และไม่อยากรู้เข้ามาผสมกัน เหมือนมีสัญชาตญาณว่า เขาต้องกำลังทำสิ่งนี้อยู่แน่ๆ เราอยากรู้มาก แต่พอได้รู้แล้วยังไงต่อ การที่ไม่รู้มาแล้วสองสามอาทิตย์ แล้วกลับมาดูวันนี้ ทำให้ระยะทางที่เยียวยามันหดกลับไปอยู่ที่เดิม การไม่รู้เพิ่มคือสิ่งที่ดีที่สุดของคนที่ต้องมานั่งเยียวยาตัวเอง เลยต้องคอยบอกตัวเองว่า ไม่เทนะ แต่ไม่ตักเอามาเพิ่ม ค่อยๆทำ ถ้ารู้สึกว่าอยากรู้ให้หยุดทุกอย่าง ไปหาอะไรทำ วางโทรศัพท์ลง อย่าใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์มาก เวลาที่เราอกหัก ไม่มีอะไรในนั้นเลยที่จะทำให้เราดีขึ้น บางครั้งมันเป็นเรื่องของความเหมาะไม่เหมาะเหมือนกันนะ เหมาะในที่นี้หมายถึง เขาไม่เหมาะที่จะมาอยู่ในชีวิตของเราอีกแล้ว ส่วนใหญ่ความคิดแบบนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้เจอกับเหตุการณ์ที่มันสะท้อนหรือพิสูจน์ได้ว่าช่วงเวลาที่เราตกต่ำหรือช่วงเวลาที่เรามองว่าเขาคือคนที่ต้องผ่านมันไปกับเราให้ได้ จริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ที่บอกว่าอยากให้ผ่านไปด้วยกัน แค่อยากให้อยู่ข้างๆ อยากให้คอยให้กำลังใจ ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ ขอแค่อยู่ด้วยกันตรงนี้ แต่จะเอาอะไรกับคนที่ไม่ได้รักกันแล้ว จะเอาอะไรกับคนที่ไม่ได้สนใจในความเป็นไปของชีวิตเราแล้ว ลองถามตัวเองแบบนี้ พอเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเราเองก็ต้องเดินออกมา นั่นก็หมายความว่าเราต่างไม่ได้เหมาะสมกันอีกต่อไป เขาก็ไม่ได้เหมาะที่จะมาเป็นใครสักคนที่เราควรให้ความสำคัญ แล้วเราควรดีใจไหม ที่คนที่ไม่เหมาะสมได้เดินออกไปจากชีวิตเราแล้ว เราควรรู้สึกดี ถึงแม้มันจะยอมรับความจริงได้ยาก แต่ถ้าถึงวันที่เรามีสติมากพอ เราจะเข้าใจว่าการจากไปของคนที่ไม่สำคัญ มันสำคัญกับชีวิตเราจริงๆ พอคิดแบบนั้นได้ เราจะฟูมฟายกับมันน้อยลง เราทุกคนต่างมีเหตุผลรองรับการกระทำของตัวเอง ประโยคนี้ทำให้คิดขึ้นมาได้ว่า ทุกวันที่ยัง move on ต่อไปไม่ได้ เพราะเราไม่เคยยอมรับเหตุผลที่เขาจากไปเลย เราใช้เหตุผลของตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วถามตัวเองตลอดว่า เหตุผลของเรามันดีพอไหมที่จะทำให้เขาอยู่ ทั้งๆที่เราต่างมีเหตุผลของตัวเอง วันที่เรารักกัน เพราะเหตุผลของเราไปในทิศทางเดียวกัน แต่วันที่เหตุผลของการมีอยู่ มันไม่เหมือนกัน เราเองก็ควรยอมรับความจริงในเหตุผลของเขา มันไม่ใช่ความผิดใครเลย เราเองก็ไม่ได้อยากพูดว่า การที่เรายังเศร้าอยู่ มันเป็นเพราะเขา เพราะตั้งแต่การเดินจากไปของเขา เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นแล้ว เราเองต่างหากที่ยังทำให้ตัวเองรู้สึกได้อยู่ตลอดเวลา เราต่างมีเหตุผล แต่ไม่ใช่ว่าเหตุผลของเราจะทำให้เขาอยู่กับเราได้เสมอ ถ้าเหตุผลของเขาไม่ใช่เราอีกต่อไป เหตุผลของการมีชีวิตอยู่ต่อ มันก็ต้องเป็นเราแล้วจริงๆ ไม่ได้อยากบอกให้เศร้า แต่พอคิดได้ เราจะเทความรู้สึกออกไปได้อีกเยอะ การเทความรู้สึกของตัวเองหลังการเลิกรา ก็เหมือนกับเกมต่อจุด เราค่อยๆลากตัวเองจากจุดจุดหนึ่ง ค่อยๆไปอีกจุดหนึ่ง จุดที่ไม่ได้ไกลจากจุดแรกหรอก เผลอๆมันเหลื่อมกันด้วยซ้ำ แต่การค่อยๆเอาตัวเองออกจากทุกอย่าง ที่จะทำให้เราจมอยู่กับบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความทรงจำ ก็มีแต่จะทำให้เราหมดอาลัยตายอยาก ช่วงที่ยากที่สุดในการข้ามผ่านการถูกเท การเลิกรา มันคือช่วงของการยอมรับความจริงว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว มันเป็นขั้นตอนปกติของการสูญเสีย แต่ถ้าเราไม่หยุดที่จะเติมอะไรเข้าไปใหม่ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปไม่ได้สักที การหายจากความเจ็บปวดหลังการเลิกรา มีขั้นตอนของมัน ช่วงแรกแผลสดก็จะเจ็บแสบ ร้องไห้ดังหน่อย จากนั้นเราร้องไห้เบาลงแล้ว แต่ก็ยังอ่อนไหว ถ้ามีอะไรมากระตุ้นก็จะทำให้กลับไปที่ช่วงแรกได้ ช่วงถัดมาเป็นช่วงที่เราเริ่มมีสติมากขึ้น ที่จะจับความคิดตัวเองที่มันดิ้นไปดิ้นมา เริ่มโฟกัสสิ่งอื่นที่ทำให้เรามีความสุขได้ และช่วงสุดท้ายเป็นช่วงที่เราจะหันกลับมาดูแลตัวเอง ต้องรักตัวเองนะ ประโยคนี้มันพูดง่าย ใครก็พูดได้ จะ move on เหรอ แกต้องรักตัวเองนะเว้ย แต่ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากกลับไปรักตัวเองจริงๆ เราจะไม่มีวันทำมัน บางทีก็ต้องถามตัวเองต่อนะว่า ถ้ารักตัวเอง ดูแลตัวเอง ทุ่มเทกับตัวเองได้มากเท่ากับที่ทุ่มเทให้กับเขาคนนั้น เราจะเป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุดอีกคนหนึ่งแล้ว นานแค่ไหนแล้วที่พลังความคิดที่มี หมดไปกับการทุ่มเทให้กับคนที่ไม่ได้รักเรา นานแค่ไหนแล้ว ที่นอนไม่หลับ เพราะเรื่องราวต่างๆมันวนเวียนอยู่มาทุกครั้งที่หลับตา ไม่คาดหวังหรอกว่า เมื่อฟังบทความนี้แล้วมันจะทำให้คุณเทความรู้สึกของตัวเองไปได้ แบบที่ไม่กลับมา move on เป็นวงกลมอีก แต่การข้ามผ่านการอกหัก มันคือการเล่นเกมต่อจุด พาตัวเองไปยังจุดต่อไป จุดไหนยืนแล้วไม่มีความสุขก็ย้ายจุด อย่าคาดหวังว่าการทำอะไรเดิมๆ เข้าไปดูชีวิตเขาแบบเดิม คิดแบบเดิม วนเวียนกับอะไรแบบเดิม จะทำให้เราพบผลลัพธ์ใหม่ ถ้าอยากออกจากวังวนนี้ ก็ต้องค่อยๆเทเอาความรู้สึกเก่าๆทิ้งไป ถ้ายังไม่พร้อมก็ค่อยๆริน จะได้ไม่กระเพื่อมจิตใจมาก ขีดเส้นในหัวตัวเองทุกวันทุกวันว่า วันนี้ ความทรงจำเก่าๆ มันลดต่ำลงไปถึงขีดไหนแล้ว ถ้าไม่ตักมาเพิ่ม สักวัน มันก็ต้องหมดแหละ